สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน เออทำรูปที่มันมีหน้าจอไปแบบแบบแบบรูปหน้าจอแบบขยับได้นะครับ
ทำเสื้อผ้าทำไมอาบเสร็จแล้วไว้อย่างนี้วะ ไม่สมควรไว้อย่างนี้นะนี่มันเสื้อผ้าทำงานพ่อนะตัวเองจะมาพาดมั่วซั่วไม่ได้ตัวเองต้องไปไว้เครื่องซักผ้าหรือไม่ก็ใส่กระเป๋า
ไม่ต้องสนใจแม่หรอกครับไปไปแล้วก็เลือกท่านะครับ แล้วก็จะเลือกรูปเล็กได้นะครับ อ่ะ ผมจะเอาท่า
รีบกิน
ผมเอาท่าผมจะเอารูปท่าเต้นวอเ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 ออย่างนั้นนะครับฮึแต่แล้วเราก็ต้องไปดาวน์โหลดแอป
Okay, you ready? Well, baby, put it yours.
แล้วก็กด ที่หน้าจอนะครับ
Rock it, baby, just like that.
ก็แต่นั้นก็กดติ๊กนี้ครับ
Okay, you ready? Well, baby, put it yours. Rock it, baby, just like that.
โอ้my
Okay, you ready?
เอา
Well, baby, put it yours.
ได้เอาเอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไปเลยเนี่ยได้แหละเออเดี๋ยวดาวน์โหลดนะ
Okay, you ready? Well, baby, put it yours.
นี้ไปนะครับจากนั้นก็รอ
Rock it, baby, just like that.
มันจะให้ดูนะครับ
Okay, you ready?
ก็มันทำไม่ได้นะคุณทำได้เดี๋ยวผมทำได้ทีเนี้ยตรงเนี้ยแต่ให้ไปดาวน์โหลดแอปนี้มานะครับที่ Google เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
Okay, you ready?
นี่อย่างนี้ได้นะครับ
Well, baby, put it yours.
แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊าย บาย
Rock it, baby, just like that.